สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋า BK หนังท้องสายพันธุ์สยามมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ อีกหนึ่งรุ่นงานหายากมากกว่าจะได้มาพี่ๆค่ะ รอนานเหลือเกินปีหนึ่งได้ขายไม่กี่ใบนะคะ นี่คืองานที่ผลิตมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่ๆค่ะ ท้องจระเข้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามเริ่มต้นที่สีขาวหิมาลายันนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นงานที่หายากติดอันดับโลกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆดูข้อมูลสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เหล่าดาราเศรษฐีนะคะทั่วโลกนิยมสะสม และตอนนี้กลายเป็นของหายากไปแล้วสำหรับนี่ค่ะ เปิด list กระเป๋าหายากที่สุดในโลกเศรษฐีบางรายต้องรอคอยถึง 10 ปีเพื่อครอบครองกระเป๋าใบนี้ คือสีขาวหิมาลายันตอนนี้เป็นงานที่หายากไปแล้ว พี่ๆค่ะจะไม่หายากได้ยังไงจระเข้ตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่นำมาผลิตรุ่นนี้อายุต้องอย่างน้อย 4 ปี 5 ปีขึ้นไป แล้วก็กว่าจะผลิตเสร็จอีกนะคะ พี่ๆค่ะน้องเอ๋ขายรุ่นนี้มานะคะ ในโลกออนไลน์เนี่ย 8 ปีมาทุกรอบหมดทุกรอบแล้วหมดไวทุกรอบถ้าพี่ๆเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้ว ให้พี่ๆตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเอ๋มีแค่ 2 ใบ เท่านั้นนี่คืองานที่มาใหม่ล่าสุดและมีแค่ 2 ใบ กว่าจะหาได้รอนานมาก แล้วจะได้สวยๆแบบนี้ยากมากพี่ๆค่ะดู 2 ใบนี้นะคะ มีสีเข้มกับสีอ่อน แล้วคือสวยทั้งคู่ แล้วที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋ก็คือถูกตาแตกเลย พี่ๆขามีไว้ครอบครอง พี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนถ้าอยากได้งานใหม่งานสวยงานเกรด A งานพรีเมียม แล้วราคาหาจากที่ไหนไม่ได้พี่ๆสะสมไว้เลย ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 12 นิ้ว สูง 9 นิ้ว หนา 5.5 นิ้ว ราคางานหลักล้านพี่ๆขาถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นฝั่งเพชรตรงนี้นะ ฟาดเข้าไป 15 ล้านแล้วใบนี้หลายล้านนะคะพี่ๆขาน้องเอ๋จัดให้พิเศษ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะอ่ะให้ดูเป็นสีขาวหิมาลายันที่มีลวดลายเข้ม พี่ๆขาจระเข้ก็เหมือนคน มีเข้มมีอ่อนเป็นเรื่องปกติ เข้มๆแบบนี้ก็สวยมากแล้วก็หายากมากด้วย ให้ดูช้าๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ คืองานสวยงานพรีเมียมสุดๆเลย แผลลึกแผลยาวไม่มีวางกลางลำตัววาง center อย่างดี ด้านหน้าด้านหลังความสวย smooth ความ balance โอ้โห สวยอลังการโดดเด่นกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ ในราคา 8,900 บาทเท่านั้น และน้องเอ๋มีแค่ 2 ใบ พี่ๆคะถ้าสนใจแคปภาพแล้วทักแชทให้ไวเลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่บนโทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะ ตัดสินใจไวนะคะ มาดูใบนี้ค่ะ ใบนี้ก็สีขาวหิมาลายัน แต่ตัวสีจะอ่อนกว่าพี่ๆขาจระเข้เนี่ยพื้นเดิมสีเขาไม่เท่ากันนะคะ จะมีบริเวณที่สีอ่อนบริเวณที่สีเข้ม ถ้าทำเป็นสีขาวเนี่ยก็คือจะเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด แล้วการวางกลางลำตัวเนี่ยทำให้แบบฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่มีความ balance กันในเรื่องของความเข้มในเรื่องของการไล่เฉดสีนะคะไล่เฉดสีแบบนี้เป็นไล่เฉดสีแบบธรรมชาติที่สวยงามนะคะ คือขนาดมันต้องได้มันถึงได้กระเป๋าที่ ได้สีที่แบบว่าไล่เฉดสวยขนาดนี้ก็คือขนาดของตัวจระเข้ต้องลงพอเหมาะพอดี ซึ่งไซส์ 12 นิ้วนี่ก็คือจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างถือว่าใช้จระเข้ตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีใส่ของได้เยอะ แต่ว่ากระเป๋ารุ่นนี้นะคะ พี่ๆค่ะก็มีไว้สะสมมีไว้เพื่ออวดเพื่อโชว์ถ้าเกิดถือออกงานนะคะ พี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศ เพราะว่าของน้องเอ๋เป็นจระเข้แท้ถูกต้องไหมคะมหาเศรษฐีทั่วโลกคือเห็นแล้วต้องหันมามองอย่างแน่นอน กระเป๋าของน้องเอ๋นะคะ พี่ๆค่ะจะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวัง ราคาก็คือดีนะคะ ความสวยก็คือโดดเด่น กระชากสายตาผู้คนทั่วโลกได้อย่างแน่นอน ด้านในนะคะก็จะผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A ตัดเย็บอย่างละเอียด แล้วก็ประณีตมากๆ สีขาวอีกหนึ่งสียอดนิยม ในราคา 8,900 บาทให้พี่ๆตัดสินใจได้เลย เพราะว่างานมาใหม่พรีเมียมแล้วสวยตาแตกมากเลยนะคะ ชอบสีเข้มหรือสีอ่อนบอกได้เลยนะคะ ช่วงนี้ของแถมเป็นขาจระเข้นะคะ อ่ะน้องเอ๋ให้ดูนิดนึงนะคะ ขาจระเข้แท้1ตัวมีแค่4ขานะคะ ซึ่งขาหนึ่งอ่ะราคาขึ้นห้างอย่างน้อยๆ 700-800 บาทนะคะ พี่ๆขาก็ ตัวหนึ่งมีแค่4ขานะคะ มีค่าฟอกค่าเคมีค่าช่างค่าอะไร ก็จะเป็นต้องบอกเลยว่าทุกชิ้นส่วนนะคะเป็นของที่มีมูลค่าสูงทั้งหมดเลย และน้องเอ๋ก็นำทุกส่วนเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นพวงกุญแจบ้างอะไรบ้างเอาไว้ห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านสวยๆเก๋ๆนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปก็คือสีดำนะคะ พี่ๆขาสีดำน้องเอ๋ก็มีแค่2ใบเท่านั้นนี่คือมาใหม่เลยนะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ พี่ๆขา อยากให้ได้ครอบครองแล้วจะรู้ว่าน้องเอ๋เนี่ยได้ส่งกระเป๋าที่สุดแสนจะสวยสะพรึงให้กับพี่ๆได้ถืออวดถือโชว์นะคะ ให้ดูใบที่1ก่อนเลยจระเข้นะคะ ถ้าได้เห็นพื้นเดิมจะรู้เลยว่าสีของเขาไม่เท่ากันมีบริเวณที่เข้มมีบริเวณที่อ่อน แต่ว่ามีการไล่ระดับเฉดสีได้อย่างสวยงาม ถ้าได้ขนาดจระเข้ที่พอดีกับไซส์กระเป๋านะคะแล้วก็วางกลางลำตัวก็จะสวยงามแบบสีขาวฮิมาลายัน อย่างสีดำใบนี้ก็ถือว่าผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ ลวดลายด้านหน้าด้านหลังมีความใกล้เคียงกันมาก พี่ๆเห็นไหมคะน้องเอ๋ต้องใช้จระเข้ถึง2ผืนด้วยกันในการผลิตรุ่นนี้ เพื่อให้ได้ลวดลายที่แบบมีความใกล้เคียงกัน คือเราจะต้องมีวัตถุดิบมากกว่า1ตัว ถ้าเกิดว่าเรามีจระเข้แค่ตัวเดียวนะคะ ผลิตใบหนึ่งใช่ไหมอันนี้ไว้ด้านหน้า อันนี้ไว้ด้านหลังผืนอย่างเงี้ย ด้านหน้าด้านหลังก็จะมีลวดลายที่ค่อนข้างต่างกัน เพราะว่าจระเข้เนี่ยหนังเขาจะไล่ระดับกันนะคะพี่ๆ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้ด้านหน้าและด้านหลังใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้จระเข้2ผืนและประกบคู่ตรงกลางลำตัว อันนี้คือ2ผืนประกบคู่ตรงกลางลำตัว พี่ๆค่ะไม่ได้ง่าย ๆเลยนะ ที่จะได้แบบนี้สวยงดงามมากๆ ดูได้เลยนะคะ ราคา 8,900 บาทเท่านั้น ดูก้นกระเป๋าพี่ๆค่ะ กล้องวิดีโอของเอ๋เนี่ยไม่มีแอปพลิเคชันใด ๆนะคะ ก็ คือความสวยตามที่เห็นในกล้องอย่างนี้เลยของจริงเนี่ยโอ้โหสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ แผลลึกแผลยาวไม่มีคัดให้อย่างดีอย่างพิถีพิถันที่สุดอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือใบที่1จะเป็นลวดลายที่เป็นตารางใหญ่เดี๋ยวค่อยดูด้านในนะคะ ส่วนใบที่2เนี่ยจะเป็นลายตารางเล็กของจระเข้แม่น้ำไนล์นะคะสำหรับใบนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์สยาม แต่ว่าเราเลือกตารางเล็กประกบคู่กันคือใช้จระเข้2ตัวนะคะพี่ๆค่ะก็คือเป็นบริเวณตารางเล็ก ประกบคู่กัน2ผืน ซึ่งลายแบบนี้จะหายากนะจะหายากมากในสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามเพราะว่าสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามเนี่ยตารางเนี่ยจะใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าลวดลายแบบนี้จะมีน้อยมากสำหรับสยามซึ่งจะไปตรงกับลวดลายของแม่น้ำไนล์จะ สวยงามนะพี่ๆค่ะก็มีความสวยงามมากๆหลายๆท่านก็ชอบลายเล็กนะคะอันนี้น้องเอ๋เล่าให้ฟังเพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยส่วนมากเราก็จะเห็นลวดลายประมาณนี้ ซึ่งเวลาเราวางหนังเนี่ยพี่ๆขาด้านหน้าและด้านหลังก็ต้องมีความใกล้เคียงกันแบบนี้เห็นไหมเล็กประกบคู่กับเล็กนะคะใหญ่ไม่ได้แปลว่าสวยเล็กไม่ได้แปลว่าสวยน้อยกว่าคือโดยธรรมชาติเนี่ยพี่ๆเขาไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะหนังแท้เนี่ยคือเขาจะไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการผลิตให้ได้สวยงามเนี่ยถ้าคนที่ชอบลายใหญ่ก็ต้องประกบคู่ลายใหญ่ให้กับลูกค้าให้มันมีความสวยงามแล้วก็ balance กันที่สุดนะคะถ้าลูกค้าชอบลายเล็กเราก็ต้องประกบลายเล็กให้ได้เห็นได้อย่างชัดเจนอันนี้คือเนี่ยแม่น้ำไนล์ลวดลายจะเล็กอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมลวดลายจะเหมือน แม่น้ำไนล์เลยว้าว10 ล้านบาทพี่ๆขา BK น่ะฟาดเข้าไป10 ล้านแล้วนะคะตอนนี้จัดว่าเป็นงานหายากติดอันดับโลกมหาเศรษฐีบางท่านต้องใช้เวลาในการรอคอยนานมากกว่าจะได้ครอบครองไม่ใช่ทุกท่านที่เห็นน้องเอ๋แล้วจะได้ครอบครองนะคะต่อให้พี่มีตังค์ให้หนูหาของให้หนูก็หาไม่ได้ตัวนี้น้องเอ๋ไม่ได้มีสต็อกไม่ได้มีสต็อกแล้วก็ไม่ได้มีตลอดนะคะมาทุกรอบคือหมดเร็วทุกรอบย้ำกับพี่ๆว่ามาทุกรอบหมดเร็วทุกรอบงานสวยงานสวยมากนะคะงานคัดพิเศษมากลวดลายตารางที่น้องเอ๋คัดให้วางหนังให้น้องเอ๋ใช้จระเข้2ตัวประกบนะคะพี่ๆเพราะฉะนั้นวิธีการผลิตหรือวิธีการวางหนังการคัดเลือกหนังของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันแต่ถ้าพี่ๆรับงานของน้องเอ๋ไปแล้วนะคะมหาเศรษฐีทั่วโลกเห็นจะต้องหันมามองพี่ๆจะรู้สึกประทับใจมากและพี่ๆจะไม่ผิดหวังเลยด้านในนะคะผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A งานตัดเย็บด้านในสวยและประณีตมากๆรุ่นนี้คือปกติเวลาใช้งานเนี่ยเขาจะเปิดฝาไว้อย่างนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลว่าโอ๊ยฝาครอบจะใช้งานยากไม่ยากค่ะถ้าเกิดว่าใส่ของมีค่าพี่ๆจะล็อกแม่กุญแจไว้อย่างนี้ก็ได้แต่โดยทั่วๆไปเขาจะใช้งานกันอย่างนี้นะคะไม่เน้นใส่ของมีค่าค่ะคือเน้นอวดเน้นโชว์อย่างเดียวเลยพี่ๆค่ะรุ่นนี้ขอแนะนำเลยนะคะน้องเอ๋มีแค่สีละ2ใบตัดสินใจไวๆนะคะแล้วก็ราคานี้คือราคาดีมากๆขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ